Chief of Happiness นะคะ เพราะกวางเชื่อว่าความสุขบริหารจัดการได้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพูดคุยกันเรื่องดวง ดวงทำให้คนมีความสุขมากขึ้นจริงหรือเปล่า คุยกับคนคนนี้เลยแทนแทนโอจอชอเสียงปรบมือต้องมาแล้วค่ะ
โอ้
โอ้โห
เปิดตัวมาอย่างนี้เนี่ย
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ทำยังไงถึงแบบมี energy บวกแบบนี้ได้เรื่อยๆค่ะ
คือทฤษฎีเนี่ย สรรพสิ่งในโลกนี้เนี่ย ถูกแบ่งเป็นสองฝั่งด้วยกัน ก็คือขาวและดำหยินและก็หยาง
ค่ะ
นะครับ ในในหนึ่งอย่างเนี่ยจะมีสิ่งที่ตรงข้ามกัน เช่นในในเรื่องของแสงก็จะมีความสว่างมีความมืด
อืม
ในเรื่องของการเคลื่อนไหวก็จะมีสิ่งที่เคลื่อนไหวและก็สิ่งที่หยุดนิ่ง
อืม
ในเรื่องของอุณหภูมิก็จะมีร้อนแล้วก็
เย็น
มีเย็น
ค่ะ
นะในในทุกอย่างเนี่ย หยินหยางเนี่ยในศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยถูกนำมาใช้เพื่อปรับสมดุล
อื
ให้กับสภาพแวดล้อมของเรา
ม อืม
นะครับบ้านออฟฟิศนะครับปรับสมดุลให้กับร่างกายปรับสมดุลให้กับจิตใจ
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งการเลือกอาหารที่ทาน ก็ทำให้เกิดสมดุลได้
อืม อืม
เช่น อาหารที่เป็นหยางเนี่ย ก็คืออาหารที่ผลไม้ที่เป็นหยางเนี่ยคือผลไม้ที่ที่เม็ดใหญ่ๆ
อ๋อ
กินแล้วก็จะหยางคือร้อนก็คือพวกทุเรียน
อ่า เม็ดใหญ่
อะไรพวกนี้อ่าเม็ดใหญ่ๆนะไอ้พวกเม็ดเล็กๆเป็นหยินเนี่ย เมลอนก็จะกินแล้วเย็นอะไร
ๆอ่า
งานงานของผมเนี่ยเป็นงานที่เป็นหยิน เพราะว่าอยู่กับความทุกข์ความทุกข์คือความสงบนิ่ง หยิน pressure ความกดดัน
มันสงบนิ่งเหรออาจารย์
เราเรา มีใครทุกข์แล้วยืนเต้นๆมามันไม่ใช่ความทุกข์ความกังวลใจมันทำให้เราแบบ ไม่อยากทำอะไรหมดกำลังสภาวะอารมณ์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเป็นหยิน
อ๋ออืมอืมอืม อ่าค่ะ
พอเราอยู่ในงานที่มันเป็นหยินทั้งวันน่ะ
อืม
ถ้าตัวเราไปเป็นอย่างนั้นด้วยอ่ะโอ้ยิ่งไปกันใหญ่เราก็จะบ้า
อืม
ถูกไหมดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องเป็นหยางแต่ว่า เราจะเป็นหยางได้อย่างไร
อืม
ในความเป็นจริงของโลกใบนี้นะ คือหนึ่งผมเคยพูดไว้ว่า นี่เป็นแบบสโลแกนนะคือผมไม่ได้เป็นคนมองโลกในแง่ดีแต่ผมเป็นคนที่เห็นแง่ดีของโลก
ว้าวเฉียบ
คือคือพอเรามองโลกในแง่ดีเราก็จะเป็นคนโลกสวย ถูกไหมอะไรก็ดีไปหมดจริงๆมันเป็นโลกในความเป็นจริง
มันไม่ดีเหรอ แล้วมันไม่ดีเหรอคะ ก็โลกสวยอะโลก
เพราะโลกเพราะเพราะความเป็นจริงมันไม่ได้มีแต่ความสวยงามไง
อืม
แต่เพียงแต่ว่าในความจริงที่มันมีความสวยงามและสิ่งที่ไม่สวยงามเราเลือกจะมองอะไร
อืม
ผมพยายามเลือกมองสิ่งที่มันดี
อืม
ในเรื่องหนึ่งมีดีมีร้าย
ค่ะ
เรารู้อะเราต้องดูให้ออกว่าเรื่องนี้มันมีดีมีร้ายเกิดขึ้น
อืมอืม
เราก็เลือกมองในสิ่งที่ ที่ดีเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกเสพหรือเลือกมองในสิ่งที่ดีความสุขมันก็จะเกิดขึ้นกับเราได้ง่าย
อืม โอ้ขอคำเมื่อกี้อีกทีนึงนะคะคือไม่ได้เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแต่มองใน
อ่า แต่เป็นคนที่เห็นแง่ดีของโลก
เห็นแง่ดีของโลกใบนี้โอ
อ่า ดังนั้น้ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องคือทุกคนถ้าเราเรารู้จัก มองให้เป็น เราเราจะหยิบไอ้สิ่งที่มัน ใส่เข้าไปแล้วเป็นประโยชน์ต่อจิตใจของเรา คือบางเรื่องจิตใจมันก็เป็นถังอันหนึ่งอ่ะ
อืม
เราเอาอะไร
ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปมากๆนะ
อืม
คือถ้าเรา อ่ะคบเอาอย่างผมไม่เจอกวางเนี่ย ผมก็อาจจะแบบเออ ไม่ต้องมองกันเลยเพราะว่ากวางมีแต่แง่ดีถูกไหมมีแต่เรื่องบ้าๆบอๆหัวเราะ ใช่ไหม
ทำไมคำว่าบ้าๆบอๆมันมาบ่อย
ไม่ใช่แต่ว่า แต่ว่า
ถือเป็นคำชมค่ะ
เออใช่ไหมมันก็เออเราก็เจอคนกลุ่มนี้เราก็ไม่ได้ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะถูกไหม
ไม่เครียดอืม
แต่บางทีมาเจอบางคนหรือเราเจอปัญหางานของเราอ่ะ
อืม
เราก็ต้องแบบ พยายามหาจุดที่เป็นบวกของเรื่องนั้น
อืม
ให้ได้
ต้องเป็นหยางใช่ไหม
ต้องเป็นหยางหยางคือจิตใจที่เบิกรอยยิ้มเนี่ยคือหยาง
อืม อืม
ใช่ไหมสไมลี่เนี่ยคือหยางไอ้หน้าบึ้งเนี่ยคือปากคว่ำเนี่ยคือหยิน
อ่า
ใช่ไหมพอพอหยางปุ๊บเนี่ย คนเรายิ้มเนี่ยหยางคือแสงสว่างตาเราจะเป็นประกาย
อืม
ถูกไหมมันมันคือจริงมันเป็นเรื่องโง่เฮงทั้งหมดแต่ว่าเทปมันไม่ไม่ได้นานขนาดนั้นเราไม่ต้องพูดเยอะขนาดนั้นแต่ว่า
ค่ะ
โดยหลักการคือสิ่งสำคัญน่ะ อยากจะบอกว่า มันไม่มีอะไร ในโลโก้หยินหยางถ้าเราดูหนังจีนมันจะมีกลมๆขาวและดำอ่ะเดี๋ยวเอาภาพอินเสิร์ตขึ้นมา
อืม ขาวดำ ค่ะ
ในดำอ่ะมันมีจุดขาวเล็กๆอยู่
อ่า
ในขาวก็มีจุดดำ
อืม
มันเป็นการสอนว่าในสรรพสิ่งเนี่ยไม่มีอะไรขาวหมดและดำหมด
อืม
เราเมื่อเราอยู่ในแสงสว่างเราจงมองหาความมืดเมื่อเราอยู่ในความมืดจงมองหาแสงสว่าง
อืม
มันเป็นปรัชญาดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือบางบางครั้ง
ค่ะ
เรามีความสุขมากเราต้องมองหาทุกข์เนี่ยนะ
ฮะ
เพราะว่าเราไม่มีทางสุขอย่างนี้ไปตลอดกวาง
แล้วเราต้องมองหาด้วยเหรอคะ
มองหาเพื่อว่าเมื่อถึงจุดที่มันเป็นทุกข์แล้วเราจะรับกับมันได้แค่ไหน
คือจริงๆแล้วอะ พอสุขปุ๊บเดี๋ยวทุกข์มันก็มาเนี่ยมันอาจจะมาเองปะคะเราต้องไป
เราต้องการมองหาคือมองเพื่อเตรียมตั้งตั้งรับ
ไปหา ตั้งรับ
กวางซื้อทองมา หกหมื่นแปดเนี่ย เราจะไปคิดว่ามันจะเจ็ดหมื่นแปดหมื่นอย่างเดียวมันไม่ได้
อืมอืม
เราต้องคิดว่าเออ
เผื่อไว้
เออถ้าวันหนึ่งมันเหลือห้าหมื่น
อืม
แล้วเราจะทำยังไง
ก็คือต้องมี worst case scenario เอาไว้
เอออย่าไปมองแต่ขาวอย่างเดียวไง
อ่าเข้าใจละเข้าใจละ
มันก็มีจุดดำๆอยู่ว่า
อ่า
เอ้ยถ้าวันพรุ่งนี้มันหล่นลงมา
อืมอืม อืม
เดี๋ยวมีคำถาม
ค่ะ
แล้วราคาทองจะเหลือเท่าไหร่
เออเออเออ
เออ <laughs> ผมผมไม่ได้เป็นนักลงทุนทองแต่คือเรื่องนี้เล่าให้ฟังว่าในในการทำงานของเราเองเนี่ยสิ่งที่เราองค์ประกอบที่ทำให้ผมมีความสุขเนี่ยมีสองอย่างนะ
อืมค่ะ
หนึ่งก็คือ วิธีการมองของเราแต่เราจะมองอย่างนี้ได้เนี่ยคุณต้องมีความเป็นครีเอทีฟในตัวก่อนนะ
ยังไงคะ
คือมนุษย์มันไม่สามารถ อยู่ดีใครมันจะไปเห็น เหมือนเกมจับผิดภาพอ่ะ
อ่า
เข้าใจไหมใครมันจะไปเห็นเรื่องดีในเรื่องไม่ดีอยู่ดีบอกให้เห็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีก็มันจะเห็นยังไงอะไรเงี้ยคือคุณต้องฝึกความคิดสร้างสรรค์ ในตัวก่อน
อืม ค่ะ
คือการมีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยไอน์สไตน์บอกมันทำให้เรา
อืม
เห็นบางอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็นได้
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นทักษะ skill ของแต่ละคนนี่คือปัจจัยแรกอ่ะ
อืม
ก็คือตัวตัวเรา
ค่ะ
แต่ปัจจัยที่มนุษย์ สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือคู่ครอง
อ่า
อ่า การมีคู่ครองที่ดีเนี่ยโอ้โหเห็นไหม กลับไป happy เลย
<laughs> โอ้ยพูดแล้วแบบมีรอยยิ้ม
ใช่ไหม อ้าวถูกไหม
ตอนนี้แบบนึกถึงใครอยู่คะ
เอามีอยู่คนเดียวอ่า
อ้าวโห
อ้าวการการมีคู่ครองที่ดีเนี่ย เฮ้ยชีวิตคนผมจะบอกนะบางทีงานหนักเนี่ยไม่เท่ากับเรื่องที่บ้านหนักนะ
อืม
คือบางทีงานหนัก แก้ได้นะ
ค่ะ
นอนหลับนะ
ค่ะ
แต่เรื่องที่บ้านถ้าหนักเนี่ยคุณนอนไม่หลับนะ
อืม
ถูกไหมนั้นเนี่ย มันก็จะย้อนกลับไปว่า จริงๆจุดเริ่มต้นน่ะ มันก็จะเริ่มจาก ภายในบ้านภายในครอบครัวเราหน่วยที่เล็กที่สุด
อืม ค่ะ
คือถ้าเกิดเราสร้างความสุข ให้มันเริ่มต้นจากตรงผมเชื่อว่า แขกอีกยี่สิบคนก็จะต้องเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าความสุขนอกบ้านมันมันไม่นาน ถูกไหมความสุขมันมีสองแบบนะมันแบบที่ อ่ะกวางได้นาฬิกาใหม่มาอู้ดีใจ
อืม
ไอ้พวกนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็หายไป
ค่ะ
ได้ของขวัญใหม่ได้ไปเที่ยว
เดี๋ยวก็ลืมแล้ว
เดี๋ยวมันก็หายไป
อืม
ใช่ไหมแต่ว่า ความสุขที่ เป็นความสงบเนี่ยเป็นความสุขที่ ที่ดีที่สุดและยั่งยืนที่สุด อ่าเออ
เพราะฉะนั้นก็คืออย่าเอาใจอย่าไปผูกกับสิ่งข้างนอกมากนักความสุขที่เริ่มต้นได้ง่ายๆก็คือความสุขในใจความสุขในบ้านใช่ไหมคะทีนี้ขอถามนะวันนี้ความสุขของอจชความสุขของหมอช้างคืออะไรคะ
ใช่ จริงๆก็เป็นเรื่องครอบครัวนะแล้วก็เรื่องสุขภาพนะคือคนพออายุเยอะขึ้นเนี่ย มันก็จะมองอยู่ไม่กี่อย่างนะความไม่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐนะดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือตัวเราเองก็ตั้งใจว่าอ่ะเราก็ดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับออกกำลัง นะแฟนก็ชวนไปเล่นพิลาทิสเนี่ยก็พยายาม
อ่า
พยายามแบบไปยืดๆอะไร
เล่นคู่กันเลยเก่งมากเลยอะ
อ่านะครับต้องต้องเล่นให้ได้เพราะเขาโปรแล้วนั้นนะครับคือ
<laughs>
คือก็ดูแลตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ วันวันนี้ จริงๆความสุขผมเนี่ยคือผมเป็นคนตั้งใจทำคอนเทนต์มาก
อืม
ในแต่ละคอนเทนต์ แม้กระทั่งตัวสะกดยังนั่งดู คือคือนั่งดูเองอะว่า
อืม ให้ถูกต้องใช่ไหมคะ
คือเราเราแบบอยากให้มัน perfect
อืม
ไอ้ความไอ้ความสุขที่เกิดขึ้นเนี่ย บางทีบางบางโพสต์บางอันมันไม่ได้ ฮิตไม่ได้อะไรนะแต่ว่า
อืม
เออสิ่งที่ได้กลับมาในใน feedback อ่ะ
อืม
คือมันเป็น feedback ที่คนเข้าใจว่าเราเราต้องการจะสื่อสารอะไรหรือเราต้องการจะให้อะไรกับคนที่เป็นแฟนๆเรา
ค่ะ อืม
ถามว่าจะดังไปกว่านี้มันก็คงเป็นเรื่องไม่ดีแล้วแหละคือถ้าจะดังกว่านี้ <laughs> คือเข้าใจไหมคือในเรื่องชื่อเสียงมันก็ไม่ได้ต้องการอะไรแล้ว
อืม
แต่สิ่งที่เราต้องการคืออ้าวเราจะดูแลวงการของเราซึ่งเป็นวงการโหราศาสตร์เนี่ย
อืม
ยังไงให้คนมีความเข้าใจแล้วก็คือมันมีเรื่องความเชื่อกับเรื่องความงมงายนี่ก็ต้องแยกกันให้ออก
อืม
คือถ้าเราเชื่อโดยแต่พูดคือไม่การไม่มีปัญญาเขาเรียกว่าเชื่อโดยศรัทธาอย่างเดียวศรัทธาเนี่ยอันตรายนะเพราะคนศรัทธาอะไรเนี่ยมันก็มีแบบระเบิดพีชีพอะไรเงี้ยนั่นคือมีศรัทธาอย่างเดียวนะ
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดคุณเชื่อแล้วคุณมีปัญญาเนี่ยคุณจะเข้าใจ
อืม อืม
โหราศาสตร์ก็เหมือนกัน
อืม
ถ้าคุณดูแล้วคุณเชื่อแบบมีสติมีปัญญาเนี่ยเอ้ยผมว่ามันสำหรับผมผมว่ามีประโยชน์
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดเราเชื่อแบบโอ้โหไม่ได้แล้วชีวิตมันจะต้องอยู่
อืม อืม
ดูดูหมอทุกเดือนอะไรเงี้ยผมมีมีคนรู้จักหลายคนที่แบบว่า
ค่ะ มาตลอด
คือคือบางทีเราก็เตือนเขาไม่ได้ด้วยนะ
อืมอืม
คือมันอาชีพผมเนี่ยมันพูดยากคือการเราจะไปบอกว่าไอ้หมอคนนี้อย่าไปดูกับเขาเลยเพราะว่าไอ้นี่มันหลอกลวงสิบแปดมงกุฎเนี่ยเราพูดไม่ได้เพราะเราทำอาชีพนี้อยู่
ค่ะ อืม อืม
ผมว่ามันก็คือ guideline สำหรับเรื่องเรื่องนี้นะเรื่องโหราศาสตร์หรือว่าเรื่องฮวงจุ้ยอะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ เป็นแนวทาง
มันเป็นอาหารเสริม
อืม
นะสุดท้ายเนี่ยทานอาหารให้ครบห้าหมู่ออกกำลัง
อืม อืม ค่ะ
แอบพูดแล้วอยากจะหยิบขวดอะไรขึ้นมานะวันนี้หนึ่งแถมเวลามันมีประโยคเนี่ย
<laughs> เป็นอีกหนึ่งชิ้นพรีเซนเตอร์
มันจะต้องมี <laughs> เวลาเวลามี
วันนี้เราขายอะไรคะ
เวลามันนำนำประโยคนี้มาเนี่ยทานอาหารหลักให้ครบห้าหมู่แล้วออกกำลังเนี่ยเออมันควรจะต้องหยิบ
ใช่ใช่ อืม แต่จะบอกว่าอาจารย์เปรียบเทียบดีมากเลยเพราะว่าเห็นภาพเลย
เออ เออ
ว่าก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตของเราอาหารหลักเราก็ต้องดูแลอยู่แล้วแต่เรื่องดวงเป็นอาหารเสริมเป็นวิตามิน
ใช่ อาหารเสริมคือ อาหารเสริมคุณจะทานหรือไม่ทานก็ได้
อืม
ถูกไหมแต่บางคนไปเอาเสริมไม่เป็นหลักอ่ะ
ค่ะ อืม
มันก็เป็นปัญหาสิ
อืม
อ่ะถูกไหมดังนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมก็อยากจะมาลงโฆษณาในช่องน้องกวางก็
ได้เลยนะคะ
เห็นไหมจะเห็นว่ารายการเราถึงแม้ว่าจะพูดเรื่องความสุขเนี่ยเราก็มีความสุขแบบมีกำไรได้นะคุณสามารถขายของได้เออ
ใช่แล้วเราพูดเรื่องความสุขพูดเรื่องความเชื่อและที่สำคัญความเชื่อต้องตามมาด้วยสติแล้วก็ปัญญาซึ่งช่องเรามีครบ
เออ ใช่แล้วต้องมีรายได้ด้วยเออ
เราต้องมีรายได้ให้อยู่ได้
นี่ช่องหรือมูลนิธิ
ก็กึ่งกึ่งตอนนี้กึ่งกึ่ง
เออ เออ
เราพูดเรื่องหยินหยางเนาะอ่ะเมื่อกี้เป็นฝ่ายหยางความสุขอ่ะเป็นยังไงหยินบ้างคนเชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีความทุกข์อาจารย์ช้างก็อาจจะเคยมีช่วงที่มีความทุกข์อยู่แล้วจัดการความทุกข์ยังไงคะ
เออ โลกของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปความทุกข์ก็เป็นเช่นเดียวกันมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันจะต้องดับไป
ค่ะ
เพียงแต่ว่าผมเนี่ยโชคดีกว่าคนอื่นคือผมไม่ได้เห็นความทุกข์ของตัวเองคนเดียวผมเห็นความทุกข์คนมาเยอะมาก
อืม อ๋อ
ปัญหาของมนุษย์เนี่ยคือบางครั้งเราคิดว่าทุกข์เราเป็นเรื่องยิ่งใหญ่
อืม
แย่หนัก
อืม
เพราะว่าเราไม่เคยเห็นทุกข์ของคนอื่น
อืม
เหมือนคนเกิดมาสบายสมมติกวางเกิดมาเด็กๆ
อืม
มีคนขับรถ ไปนู่นมานี่ไม่เคยขึ้นรถเมล์อะไรเงี้ย
อืม
เราก็ไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่ง ขึ้นรถเมล์เราจะรับได้หรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม
คือบางทีความทุกข์เหมือนเชื้อโรคอ่ะมันต้องมี
อืม
เพราะถ้าไม่มีมันไม่มีภูมิต้านทาน
อืม
อ่ะถูกไหม
ค่ะ
ผมมองเรื่องที่ทุกข์เนี่ยเป็นเป็นภูมิต้านทาน
อืม
วัคซีนก็ทำมาจากไวรัสนะ
อืม
ถูกไหม มันเอาเชื้อโรคมาทำ
ค่ะ
วัคซีน
เออป้องกัน
พอฉีดวัคซีนปุ๊บเราก็ แข็งแรงขึ้น
อืม
ดังนั้น หนึ่งเมื่อคุณเจอเรื่องทุกข์เนี่ย คุณต้องมองว่านี่คุณกำลังฉีดวัคซีนอยู่
สร้างภูมิให้ตัวเอง
วันที่ฉีดวัคซีน สองสามวันแรกมีอาการถูกไหมปวดหัวเป็นไข้เพราะว่าร่างกายกำลังปรับตัว
อืมอืม ค่ะ
เฮ้ยแต่พอมัน เข้าไปอยู่ร่างกายเราแล้วอะ
อืม
ครั้งหน้าไอ้เชื้อโรคนี้มา อ่าทำอะไรเราไม่ได้แล้ว
อืม
เรามีภูมิ แต่ปัญหาคือคนไม่เป็นอย่างนั้นวาง
อืม
บางทีมันเชื้อเชื้อตัวเดิมอ่ะ
อืม
ก็มาทำให้เราป่วยอยู่
อืม
แบบซ้ำๆเดิมๆผมก็เลยบางทีรู้สึกว่าเออ
ค่ะ
เฮ้ยเรื่องเรามัน ไม่ได้
เบาไปเลยอืมค่ะ
เออถูกไหม เออพอเราเห็นอย่างนั้นปุ๊บดังนั้น
ใช่ใช่
บางบางครั้งอ่ะ ถ้าชีวิต เราไม่เคยเจอความทุกข์อะไรเลย
อืม
อันนี้น่ากลัว
อืม
อันที่สองคือ เราต้องมีโอกาสไปสัมผัสความทุกข์ บ้าง ชีวิตคนเรามันต้องต้องหัดลำบากบ้าง
เราต้องมีหลายรสชาติใช่ไหมคะเออ
เออถูกไหม มันต้องหัดลำบากบ้าง
มันจะได้กลมกล่อม
มันต้องต้อง อดบ้าง
อืมอืมอืม
อ่ะถูกไหมอ่ะอย่างจีนเนี่ยบางช่วงก็กินเจ
อืม
นะปีก็เก้าวันนะไม่ไม่ต้องกินเนื้อสัตว์นะลองดูหน่อยได้เป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
คือมันก็มีการพิสูจน์ว่าร่างกายพอบางทีมันอดอดอยากๆเนี่ยเฮ้ยมันกลับสร้างสิ่งที่ แข็งแรงให้กับ
ค่ะ อืม
ตัวเราเอง
ค่ะ
เพราะมันคือหยินหยางที่
อืม
สมดุลผมไม่ได้บอกว่าทุกคนดูรายการนี้ได้ให้
ค่ะ
happiness แล้วก็นั่งยิ้มหัวเราะ
อืม
มีสวนดอกไม้อยู่ มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกอย่างนั้นนะน่ากลัวด้วย
อันนั้น
เพราะว่าเวลาคุณ
เส้นบางๆใช่ไหมคะระหว่าง
พอเวลาคุณเจอเจอความทุกข์มาปุ๊บอ่ะ
อ๋อ
คุณไปเลยนะ
เออเออ
เพราะว่า
ไม่มีภูมิเลย
คุณไม่เคยเห็นอะไรเลยคุณไม่เคยลำบากเลยคุณไม่เจอเรื่องเศร้าเสียใจเลย
อืม อืม อืมอืม
เอ๊ะคนเรามาเจอความทุกข์มันมีได้หลายวิธีนะเอาบางคนไปเป็นจิตอาสา ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไปทำบุญการไปบริจาคเนี่ยบางทีมันไม่ได้ฝึกการให้เดียวนะ
อืมอืม
มันให้เราเห็นความทุกข์คนด้วย
อืม
ผมไปทำบุญโรงพยาบาลเนี่ยเราก็เห็นความทุกข์จากการเจ็บป่วย
อืมอืมอืม
โหเห็นแล้วเราก็ไม่อยากป่วยอย่างนี้ถูกไหม
ค่ะ
เรา ไปบริจาคเด็กกำพร้าเนี่ยเราก็เห็นความทุกข์ของครอบครัวที่มันมีปัญหา
อืมอืม
เราก็ไม่อยากให้ครอบครัวมีปัญหาไม่อยากให้มันมีอะไรโตขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
คือทุกอย่างมัน เราไปเผชิญได้ในสังคมปัจจุบัน
อืม ค่ะ อืม
ครับ
ถ้างั้นก็สรุปสั้นๆก็คือว่าอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความทุกข์ลองดูคนอื่นจริงๆคนที่ทุกข์กว่าเรายังมีอยู่เยอะมากเลยแล้วสองก็คือการรับมือกับความทุกข์ให้เราได้สัมผัสมันบ้างเพื่อให้เรามีภูมิคุ้มกันเราจะได้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นวันหน้าจะได้มีความสุขได้มากขึ้นวันนี้ขอบคุณหมอช้างมากเล
เอาไม่ได้ไม่ได้ขอบคุณอะไร จะร้องเพลงไงไหน
ยทำไมอ่ะ เอาร้องเพลงเพลงอะไรคะ
อ่ากวางบอก เอาไม่รู้กวางร้องอะไรได้ก็ร้องเลยเนี่ยเพลงที่เตรียมมา
อ่าประจือ นี่แหละร้องแล้วอ่ะแล้วไม่มีนี่เหรอราศีปิดท้ายอ่า
ราศีนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ย อี พี นี้ออกที่เดือนพฤศจิกา
นี่ ยี่สิบเจ็ดตุลาเอาไม่ใช่ไม่ใช่สี่
อ้าว อะไรเอารายการใครเนี่ย
สี่พฤศจิกาลืมลืมต้นพฤศจิกาต้นพฤศจิกา
รายการใคร พฤศจิกาเนี่ยเป็นเดือนที่ดีนะเพราะว่า
ว้าว
เราเรามี วันเพ็ญเดือนสิบสองก็คือวันพระจันทร์เต็มดวง
ค่ะ น้ำคะนองเต็มตลิ่ง
อ่านะครับเดี๋ยวจะต้องรำ
อ่า
พระจันทร์เต็มดวงเนี่ยในวันเพ็ญสิบสองเนี่ยก็เป็นช่วงแห่งความสวยงาม
โอ้
ราศีที่จะมีความสุขในเรื่องของความรักมากที่สุดเนี่ยมีสองราศี ราศีตุลและราศีเมษ
ว้าว
ใครที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเอง ชีวิต เครียดๆอยู่นะอันนี้เราเป็นรายการความสุขเนี่ย
ค่ะ
คุณเป็นราศีที่ มีโอกาส จะได้พบเจอความสุขแล้วก็เป็น
ว้าว
ความสุขจากความรัก
โอ้โห
หน้าหนาวนี้เนี่ยไม่ต้องใช้ผ้าห่มแล้ว
โอ้โห
โอ้ แต่ว่ามันก็มีคนที่ต้องเตือน อ่ามีมีพวกที่ต้องเตือนที่ต้องระวัง
อ่า
จะทุกข์ได้ง่ายหน่อยช่วงนี้นะจะแบบ อ่าเขาเรียกว่าไงหงุดหงิดใจร้อนอะไรเงี้ยนะ
อืม
อ่าก็จะมีราศีธนูนะที่ที่ต้องระมัดระวังนิดนึงหรือว่าอย่างอ่า
ค่ะ
ตัว ราศีพฤษภเองเนี่ยอ่าก็จะมีเรื่องเขาเรียกว่าจุกจิกกวนใจหน่อยก็เป็นสองราศีอยากดูเยอะก็ไปดูช่องผม
อืม อ่าอ่ะฝากช่องอีกทีค่ะ
หมอช้างทีวีคือต้องบอกว่าเวลา search Facebook หรืออะไรที่เป็นหมอช้างเนี่ย มันจะมีหมอช้างอยู่หกคน ไอ้อีกอีกห้าคนเนี่ยมันจะขายแหวนขายกำปลอมไอ้พวกนี้ปลอมไม่ผมฟ้องเกือบทุกเดือนนะ
อ๋อ หมอช้างเหมือนกันเหรอ อ๋อของปลอม โอ้
เดี๋ยวนี้ของปลอมมันพัฒนาหลักแสนแล้วเพจมันเออ
เหรอ คน follow เยอะเยอะกว่า
ก็ไม่ไม่แล้วมี Facebook กรุ๊ปหมอช้างอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
ไม่ใช่ของผมนะ
โอ้
คือคือไปดูอันที่คนตาม เยอะสุดอ่ะ
อ่า
คือ Facebook ก็ต้องสองล้าน อ่า ไอ จี ก็น่าจะประมาณ เจ็ดแสน TikTok ห้าแสนดูอันเยอะๆ
อื ม ค่ะ
YouTube ก็ห้าแสนคือดูอันที่
อันนี้คนเยอะๆ
เออเออเพราะว่าไม่งั้นไอ้พวกนั้นเดี๋ยว
อันนั้นน่ะตัวจริง
มันส่งมาแบบอ้าวร่วมทอดกฐินพระป่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราไม่มีการ เลี่ยรายเออเราไม่มีการเลี่ยรายมีแต่คอนเทนต์
ค่ะ
มีแต่ลงลงคอนเทนต์ให้อย่างเดียว
อืม โอเคกวางได้ชื่อช่องแล้ว
อ่า ฝากอ่าช่องอะไรฮะ
อรกวางทีวี
อ่า
ก็หมอช้างยังง่ายๆเลยหมอช้างทีวีอรกวางทีวี
อ่าเอาละกวางทีวี
แต่ของกวางอ่ะถ้าเป็นของจริงอ่ะดูที่แบบยอดยังน้อยๆอยู่
ที่ยอดน้อยถ้ายอดเกินหลักหลักพันเนี่ย
<laughs> อันนี้ของปลอมอ่ะ
อันนี้มัน
ช่วยทวีตมาน้อยๆหน่อย
ก๊อปเกรดเอ ก๊อปเกรดเอก็ฝากติดตามช่องน้องกวางนะคือคือจะบอกว่า
ค่ะ
ผมมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่ารายการจะไปถึงไหนนะ
ค่ะ
เพราะว่าก็อย่าไปคือชีวิตคนเราก็ทำทุกวันนี้แหละอย่าไปคิดอะไรเยอะ
ใช่ happy ก็โอเคแล้ว
เออใช่ไหมเพียงแต่ว่าอ่ะวันนี้ การที่แบบอะไรที่มันเป็น สิ่งที่เยียวยาจิตใจของเรา
ค่ะ
นะผมว่าก็ มันก็เริ่มจากสารตั้งต้นคือพิธีกรเอง
อืม
ใครที่ดูอยู่ผมว่าก็ คุณจะดูได้อีกเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่มีอะไรเตือนหรอกนอกจากเราไปกด subscribe เขา
โอ
อ่า
้
คุณต้องกด subscribe แล้ว
ค่ะ
หรือบางทีไม่ได้กด subscribe เนี่ย ช่องมันจะเด้งขึ้นมาให้เราเห็นเนี่ยเวลาเรากดไลค์
ค่ะ เออ
เวลาไปกดไลค์ช่องไหนเนี่ย ครั้งหน้าอยู่ดีเขาขึ้นอะไรใหม่มันจะเด้งขึ้นมาให้อ่า
อ่า
ดังนั้นก็
ไลค์แล้ว subscribe แล้ว
อ่าใช่ไหมก็แล้วแต่แพลตฟอร์มอ่ะกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกดอะไรก็กดกันเข้าไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับคืออย่างน้อยก็ เป็นเป็นอะไรดีๆผมเชื่อว่าน้องกวางก็คงไม่ได้ไปทำ เรื่องแบบดราม่าสืบสวนจับผิดอะไรอย่างนั้นนะเออมันก็เป็นเรื่องที่ดูแล้วในสังคมนี้ก็หาดูยากนะมัน
ไม่มีไม่มีค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเหล่านี้ก็ฝากติดตาม
ได้เลย
ช่อง อรกวางทีว
ทีวี <laughs> ได้ชื่อแล้ว
ี
ขอบคุณมากนะคะหมอช้างที่มาคุยกับเราวันนี้ค่ะ
ได้ครับนะครับ
แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำที่นี่ด้วยนะคะ The Forestier บางนา ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกความสุขของคนทุกเจเนอเรชันเลย ท่ามกลางธรรมชาติบนผืนป่ากว่า สามสิบ ไร่ค่ะ